เอาล่ะก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมก็วันนี้ ก็มาอยู่กับผมนะ BKGC TV นะ ก็อยู่กับเกม Echo of Soul หรือว่า EOS Online นั่นเองนะ ก็เดี๋ยวจะหาว่าแม่งแนะนำแต่ตัวละครแม่งไม่เล่นให้ดูเดี๋ยวกูแม่งเล่นไม่เป็นเนี่ย ก็เกมนี้ก็เหมือนกับ เกม RPG หลายๆหลายๆเกมแหละ แต่ว่า เรื่องความมันในการใช้ skill หรือว่า combo เนี่ยในการต่อสู้อาจจะไม่มันเท่าวินิตัสนะ ว่าเกมนี้ อยู่ในรูปแบบที่ว่า
สวัสดี
การกดเลขอะการกดเลขทั้งการโจมตีธรรมดาการโจมตีอย่างเงี้ย
เดลอนต้องการความช่วยเหลืออยู่
แล้วเกมนี้ถ้าไม่มีการระบบนำทางนะ เราต้องแบบควบคุมเองอะควบคุมการเคลื่อนไหวเองแต่ว่าไม่ ได้ควบคุมการโจมตี ว่าคลิกซ้ายคลิกขวา โอเค ดูนะกดเลขหนึ่งโจมตีธรรมดาเลขสองเลขสาม นี่ <laughs> ฮะ นี่ไง F1 กิ้งอย่างเงี้ย แต่มันก็จะยุ่งยากหน่อยนะว่า
ท่านประสบความสำเร็จครั้งใหม่แล้ว
ผมเพิ่งสร้างตัวใหม่มาเลยแบบ สร้างตัวใหม่มาให้ดูเลย ซึ่งมันก็ไม่เหมาะไงกับ เพราะว่า ตัวเนี้ยมันเป็นตัวโจมตีระยะไกลไง มัน ปกติผม ตัวหลักมุมนี้ก็จนตัว assassin นะฮะ โจมตีระยะใกล้แล้วก็โจมตีแรงด้วยอย่างเงี้ย อันนี้ก็ค่อนข้างที่จะเล่นลำบากนิดนึงเพราะว่า มันเลือดน้อยไงมันเลือดน้อยแล้วก็ มันบาง <laughs> ถ้าเป็นเกมอื่นผมจะพิ้วกว่านี้อยู่เหมือนอย่าง Dragon Nest อย่างเงี้ย แต่เกมนี้ <laughs> มันไม่ใช่ อันนี้คือ ที่ผมได้มาใช่ไหม โอ้โหแม่งก็ไม่ต่างอะไรกันเลย มันมีของเนี่ยนะลืม นี่ โอ้โหเสียงรถ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับผมแป๊บนึง เอาละกลับมาแล้ว <laughs> เมื่อกี้ไปนี่เฉย อันนี้คือของที่เขาให้มานะฮะเพื่อให้เราแบบว่าเวลได้ง่ายขึ้น นะผมมีเวลาก็คือ14วัน นะผม นี่ฮะเห็นไหมจากเลือด77ของผมเป็น500เลยทีเดียว ก็เนาะ อันนี้เป็นยาเลยเนี่ย ไม่รู้ <laughs> ไม่รู้จริงๆอันนี้คือ พลังป้องกันเพิ่มขึ้น 4% เป็นของสัมมนาคุณให้เราเวลง่ายขึ้นนั่นแหละฮะ โอเค ก็จะหน้ามืดตามัวอยู่อย่างนี้สักพักหนึ่ง เพราะว่า <laughs> มันก็เหมือนกับเราใกล้ตายแต่ว่า <laughs> อันนี้ ก็ถือว่าโอเคเลยเพราะว่า ตัวผมมันบางไง ก็เลยต้องจำเป็นต้องในเลือดเยอะๆ <laughs> โอ้โห โอเค พอทำ quest เสร็จก็เรียบร้อยฮะ
เมื่อใช้งานปุ่มสกิล
เลือดเราก็จะกลับมา เยอะอีกครั้ง อันนี้ skill อะไรเนี่ยเลข 4เนี่ย
ไม่สามารถใช้กับเป้าหมายนี้ได้
skill อันนี้เป็น ผมไม่ถนัดนะ เอาไว้นู่น คือมันจะให้การเคลื่อนที่ของผมนี่ไม่พลิ้วขึ้นประมาณ 50% ก็ไปปล่อยคนนี่ไงช่วยตัวประกัน เรียบร้อย แล้วกลับไป <laughs> เพื่ออะไร นานี้ เดี๋ยวครับ one shot one kill เปี้ยง <laughs> easy อ่ะ คือเป็นเพราะของนั่นแหละครับ เป็นเพราะของที่ได้มาเลย มันทำให้ เราเมฟขึ้นกว่าปกติประมาณ 50 ล้านเปอร์เซ็นต์ ก็สำหรับใครที่อยากเวลง่ายก็ผมแนะนำให้เปิดใช้ซะ แล้วก็รีเวลซะ เพื่อจะได้เป็นภาระของลูกหลาน ก็อย่างที่ผมบอกเลยว่าเกมนี้มันก็นะ
ขอให้พรแห่งวอทันจงสถิตแด่ท่าน
ตาม quest แต่ก็แค่ระบบการเล่นมันแตกต่างเกมอื่นเฉยๆนิดหน่อย คิดถึงเธอจัง วิ่งไป แล้วก็เขามีแจกเลยนะ สัตว์ขี่ได้ไหมใช่ น่าจะเป็นสัตว์ขี่ สัตว์ขี่สัตว์เลี้ยง อ๋อ ใช่ เออ ใช่ สัตว์ขี่กับสัตว์เลี้ยงที่เขาแจกมาด้วย สัตว์เลี้ยงก็แต่แบบ <laughs> แต่งชื่อแบบ ตั้งชื่อไปว่า อ่ะ ตั้งชื่อว่าอันนี้แล้วกัน โอโซน
ได้รับสัตว์เลี้ยงใหม่
น่ะเห็นไหม สัตว์ขี่ สัตว์เลี้ยง <laughs> ไม่ใช่สัตว์ขี่บ้า ตอนนี้ยัง สัตว์ขี่แล้วก็นะ น่ารักดีนะฮะ กุ้งกิ้งกิ้ง ว่าไงหมาน้อย โอซอน ไม่ใช่หมานี่หว่า <laughs> โลน่า หรือว่าจะเป็นไอโอน่า น่าจะเป็นไอโอน่านะ ตามภาษาญี่ปุ่น ก็ถ้าเล่นอ๋อไม่ใช่ คือการเล่นเกมเนี้ยผมบอกเลยว่าไม่ต้องรีบฮะ ค่อยๆค่อยๆไปค่อยๆเป็นค่อยๆไป จ่อหัว ค่อยๆเป็นค่อยๆไปฮะไม่ต้องรีบ แต่มันก็ดีขึ้นเอง ไอ้ท่านี้เป็น passive ป่ะวะ นี่ไงเต็มกระบาล รวบรวมคริสตัล อ๋อ กับไอ้พวกนี้นี่เองลืม ผมก็เล่นไปไกลแล้วไง แต่ก็นะกลับมาเล่นให้ดูเฉยว่ามันเป็นยังไง โอเค ไปเลย ไอ้หน้าเขาเป็นนินจานะฮะเหมือนกับนารูโตะเห็นมันแยกร่างไปทั่วเลย <laughs> ปาคริสตัลเสร็จแล้ว โอเค เปลี่ยนทั้งเซต มาน้อยป๊อปปี้โอโซน นี่กิ้งไป รายงานแก่เลเวน่า แต่ก่อนมันไม่ได้เป็นอย่างเงี้ย อ๋อนี่ Blessing of Rivenia ก็คือมันจะเพิ่มมานี่ไง เพิ่ม EXP
สวัสดี
ผมบอกแล้วว่า ของสัมมนาคุณให้เราเวลไวขึ้นมันมีฮะ
รีบไปหาเดียมอนเร็วเข้า
สำหรับเกมนี้ มันมีเริ่มแรกเลย นี่ท่าอะไรเอ่ย
ไม่สามารถใช้กับเป้าหมายนี้ได้
เดิน skill เดี๋ยวสิ โคตรแรง <laughs> ความแรงนี่มันอะไรกัน
ผู้เล่น
ไหนดูซิ skill ผมยังไม่ถึงเวล10นะถ้าถึงเวล10ก็จะสามารถ แยกสายมาได้นะครับว่าเราจะเป็น shooter เราจะเป็นไอ้นี่อื่นๆแต่ผมสำหรับผมคงเป็น shooter แหละว่าผมเน้นทางกายภาพล้วนๆโจมตีกายภาพแรงไม่บอกให้ ดูนะ เนี่ย <laughs> เดี๋ยวนะ เปี้ยง ตัวนี้เอาไว้สนับสนุนครับปกติผมก็ไม่เล่นหรอกเกมอย่างเงี้ยผมไม่ค่อยเล่นแบบตัว บางๆตีไกลๆเท่าไหร่ว่ามันควบคุมยาก
มาก็ดีเลย
แต่ถ้าเป็นเกมนี้แต่ถ้าเป็นเกมอื่นก็ว่าไปอย่าง โอ้ย นี่แน่ <gasps> headshot เลยทีเดียว โคตรจะแรงอ่ะ ตอนนี้ Attack 4กัน Crit Rate 5 อ๋อ เอาน้ำผมกูไม่รู้หรอกกูก็ไม่รู้กูก็คิดเดาเหมือนกันแหละ กิ้งบอย บอกไงไอ้หนู ยิงเปี้ยง กับสุบก่อนคนไม่อย่างเยอะเลย แล้วความไกลฮะดูฮะความไกล ระยะนี้แหละ ระยะนี้ ก็ถือว่าไกลนะ ถือว่าไกลมากนี่แน่ one shot one kill ไง รู้สึกว่าจะเจอบอส เฮเลน
เรื่องอะไรเหรอคะ
มีอะไร
ท่านประสบความสำเร็จครั้งใหม่แล้ว
โอเค อ๋อ ไอ้นี่นะนี่ไง นี่ไง สอง skill รู้ผลไงปีกกลางล่วงลง ไหนอะ ทำให้ผมนึกถึงเพลงโปเกมอนมากดิจิมอนมากเลย
ความสงบสุขของโลกนี้ ท่านประสบความสำเร็จครั้งใหม่แล้ว
แต่ปีกบินไปยังสุดขอบฟ้าหัวใจฉันมีปีกแค่มีเธออยู่ตรงไหนจะมีเรา
สวัสดีค่ะ
เนี่ยโอ้ปีกแดง แต่ปีกพาดวงใจสู่เสรี ไหนอ่ะโอ้โหไกลชิบหายเลยแค่ ไม่เป็นไรเราไม่ปีกปีกปีก ปีกกลางล่วงลงไม่มีมันเพลาปลาย มันไม่ใช่ลู่ล่วงลงลู่ลมมือ ด้วยเป้าหมายคือเธอนั้นที่มันคงไปด้วยแรงส่งสุดหัวใจ เอาผมก็ขี้เดางั้นแหละผมฟังมันผ่าน รับ quest
นี่ ยินดีที่ได้รู้จัก มาก็ดีเลย
เสร็จสิ้น ยืนยัน หมู่บ้านนี่ นี่ ส่งมอบแม่ ผมแล้วผมช่ำไง ไอเทมที่ช้าอยู่ก็คือแท็กเยอะกว่า รวบรวมอะไรนะ หมา ไอหมาเวนเปี้ยง บอกแล้วดอกเดียวรู้ผล เกะกะเกะกะ เนื้อมา โอเค
สามารถวาร์ปมาได้ เกิดขึ้นเมื่อเปิดแผนที่ใหม่
มาเหรอคิดเพลงก่อน คิดเพลง คิดเพลงก่อน กำเบย เฮ้ย
ถ้าหากมีคนอย่างเจ้า
หมู่บ้าน
ก็คงจะดี
มาได้แล้วครับชุดชั้นใน หรือเปล่า อ๋อชุดใหม่
สวัสดี
ชุดใหม่ล่ะ โอ้โหแม่งอย่างเยอะเลยเยเค
ทุกชีวิตนั้นเชื่อมต่อกับ Soul of Chaos อยู่
ชุดอย่างเยอะเลย ใกล้แค่นี้มันก็ไม่เอาให้กันเนาะไอ้บ้าเอ้ย น่า ชุดนี้มันเก่าแล้วทิ้งเลย
ไอเทมถูกทำลาย
ทิ้งเลย ทิ้ง I don't care
ไอเทมถูกทำลาย
ทิ้ง ทิ้งแล้วก็ทิ้งอีกเรียบร้อยแล้วก็จัด งะ เฟียวฟาร์มพาเผาทะเลงอลำไย เราก็จะได้สัตว์ขี่แล้วครับ quest ต่อไปเนี่ยน่าจะได้สัตว์ขี่แล้ว ตรงนั้น ยิงเลยอ้าว ยิง เปี้ยง อ้าว มึงให้กูมาแล้วมึงก็ให้กูกลับในเจ็ดเค ยพวกมึงนี่ มันสมอง ไอ้ปูค่าเอ้ย มากิ้งไป สอง quest เลยวะ
ขอให้พรแห่งวอทันจงสถิตแด่ท่าน
เสร็จสิ้น เสร็จสิ้น
ในกรณีที่ท่านไม่เหลือ Soul of Chaos ในการชำระล้าง
ชำระล้าง นี่ไง นี่คือโซนะฮะ
เมื่อมอนสเตอร์ตาย
ให้ลองไปกำจัดมอนสเตอร์
เราสามารถชำระล้างได้
ก็จะได้รับ Soul of Chaos มา
ท่านประสบความสำเร็จครั้งใหม่แล้ว
ชำระล้าง แลกโซ แล้วก็ปิด คือโซเราจะได้มาจากการ เราตีมอนเนี่ยแหละ
ลองไปหาอาคาน่าคนอื่นๆ
การชำระล้างซึ่งกันและกันนั้นเป็นการชำระ
เพื่อชำระล้าง
ใครอยาก
ล้างร่วม
ด้วยกันสิ
รู้
กันกับอาร์คาเนอร์คนอื่นๆ
รายละเอียดก็นะไปอ่านดูนะ อ่านดูได้ ชำระล้างโซ กูว่าชำระนี่ป่ะ อ๋อช่างแม่ง รับรามะจาก
ข้าช่วยอะไรได้บ้างไหมครับ
ยืมรามะหน่อยนะจาน นะ
สวัสดี
ยืมแล้วไม่คืนเนี่ยประเด็น คือหมู่บ้านต่อไปมันไกลไงฮะ
ไม่สามารถใช้กับเป้าหมายนี้ได้
เอาตัวนั้นมันก็ไม่ได้เร็วอะไรหรอก โอ้ยตึ๊ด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 ทำให้ผมไอ้นึกถึงไอ้นี่เลยอะโจโกโบะไฟนอลแฟนซี วิ่งไป วิ่งไปโดดโดด ว้ายมาถึงแล้วเป็นไงบ้างเพิ่ง สถานการณ์ฉุกเฉินแล้ว ก็ว่าข้าสู้เดี๋ยวไม่ไหว ไปหมู่บ้านมานี่มานี่ มันเอ เมน เมงอ่านไม่ออก
ที่นี่เคยเป็นหมู่บ้านที่สงบ
ที่นี่เคยเป็นหมู่บ้านที่สงบสุขที่สุดในเลเวน กูพากเองเลย มาแล้ว หลบไปพวกกระจอกแต่ตอนนี้พวกกอบบินได้บุกมาถึงแล้ว หนีสิครับรออะไร เหี้ยเอ้ยมาเยอะว่ะ ยอด ท่านอาคาน่าได้โปรดช่วยคนในหมู่บ้านด้วย ตอนนี้ บอกเลยที่นี่กูยึด มา กูเอง ยอด เอา กำลังจะรออะไรทีเดียว จะ cutscene ตอนเริ่มต้นหล่อกว่านี้นะ ตัวเราที่ เพิ่งเข้าเกมบอกเลยเฟี้ยวฟ้าวฟ้าเผา กิ้งไป แล้วโจกโบะเราล่ะ คุย
สามารถช่วยข้าได้หรือไม่
ไปหมู่บ้าน เหล่าผู้คนที่คับแค้นใจ สำรวจ อะไรเนี่ย INT อ่านไม่ออกอะ
ช่วยข้าด้วย
ชื่อว่าอะไรนะ ผมจะต้องอ่านเสียงยังไงดีวะ I N E E ไม่ใช่นะ เนี่ยนี่คงได้มั้ง ลูกศรโค้งสว่าน สอนสวนสว่านนี่ไง สำรวจในถัง ถังเหรอ มีอะไรฟะ
ขอบใจที่ช่วยนะ
โห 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 ในถังไม่มีคนเนี่ยแค่ กาดนี่ไงก็มีกาดอยู่นี่ อะไรวะ อะไรอ่ะ คุย
สามารถช่วยข้าได้หรือไม่
เสร็จสิ้นนี่ไง
โปรดช่วยข้าด้วย
นี่ไง นะ ใส่ไปเลย มาแล้วเซ็กซี่ เซ็กซี่ นี่ฮะตัว character ผมนะฮะ ก็สำหรับวันนี้คงต้องขอตัวลาเพียงนี้แหละผมก็ไม่อยากจะพูดอะไรมากเพราะว่า ถ้าไม่เล่นเองผมก็ไม่รู้จะทำยังไงละ <laughs> ก็ นะฮะตัวละครตัวนี้นะครับผมก็ไม่คงบอกไม่ได้ว่าให้ add มานะ ตามมันก็แค่ตัวละครที่ผมเพิ่งสร้างมา test ให้ดูเฉยๆว่าตั้งแต่เริ่มต้นเราทำอะไรบ้างนะฮะ ก็ตาม character ของผมนะฮะที่ผม character แบบว่ามัสคอตของผมนะก็คือ จะเป็นผมสีดำแล้วก็ตาสีแดงนะ นี่ บอกเลยเซ็กซี่โอ้ โอ้ไม่ใช่ละ ก็ถ้าชอบกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วเจอกันใหม่ครั้งหน้านะแล้วก็ถ้าหากอยากให้เล่นต่อก็สามารถคอมเมนต์ได้นะฮะว่าอยากให้เล่นต่อหรือเปล่านะถ้ามีเมนต์บอกว่าอยากให้เล่นต่อก็จะเล่นต่อนะเกมนี้ แล้วเจอกันใหม่ครั้งหน้าครับผม เดี๋ยวสิ โอ้ยแค่สีขาว อ๋อ โอ้หื่นแล้วตอนนี้